เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ คุณรู้จักคำกล่าวที่ว่าการประทับอยู่ของพระคริสต์นำมาซึ่งความสำเร็จหรือไม่ สาวกของพระเยซูได้ประสบกับความจริงนี้เมื่อนานมาแล้ว หลังจากที่พวกเขาออกหาปลาทั้งคืน โดยจับปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว แล้วดูสิ พระเยซูขอให้พวกเขาออกไปหาปลาในทะเลลึกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาจับปลาได้มากมาย จนอวนจะขาด ดูพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 5 ข้อ 6 ฉันเชื่อว่าการประทับอยู่ของพระเยซูทำให้เกิดความแตกต่าง จริงๆแล้วก่อนที่พระองค์จะมาถึงนั้น สาวกได้ทำงานหนักทั้งคืน ดูพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 5 ข้อ 5 พวกเขาได้ใช้ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์และอุปกรณ์ทั้งหมดที่มี ไม่เพียงแต่พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของตนเองเท่านั้น แต่พวกเขายังมีทุกสิ่งที่จำเป็นในทางกายภาพด้วย แล้วปัญหาคืออะไร ทำไมพวกเขาหาปลาไม่ได้ นั่นก็เพราะพวกเขาขาดสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง คือการประทับอยู่ของพระเยซูในความพยายามของพวกเขา พระวจนะของพระองค์กล่าวว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึก แล้วหย่อนอวนลงจับปลา ลูกาบทที่ 5 ข้อ 4 อย่าพยายามก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีพระองค์ คุณอาจเสี่ยงที่จะทำงานโดยเปล่าประโยชน์ เหนื่อยล้าโดยไร้ผล เพราะสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 เป็นความจริง ซึ่งกล่าวว่า เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย และฉันเองก็เช่นกัน แต่กับพระเยซู คุณสามารถทำทุกอย่างได้ จงออกไปในที่ลึกกับพระองค์ และคุณจะได้จับปลาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ นี่คือคำอธิษฐานของฉัน และการอัศจรรย์ที่ฉันอยากขอจากพระองค์สำหรับคุณในวันนี้ คุณคือการอัศจรรย์